สวัสดีครับพบกับผมในก้าวแอนแก้มวันนี้ผมก็จะมา รีวิวสูตรของ Minecraft นะก็
พูดดังๆเลย
เป็นสูตรของตายแล้วของไม่ตกครับก็ ไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงครับ ก็ อย่างแรกครับ game mode ศูนย์ครับแป๊บนึง G M E M O D game mode ศูนย์ครับแล้วจาก game mode ศูนย์ครับ แล้วก็ อย่างเช่นคุณมีดาบเพชรด้วยเนี่ยมันถ้าเกิดของถ้าเกิดของตกมันก็น่าเสียดายใช่ไหมครับ แล้วมันยังไม่ได้เอาบล็อก diamond มาเลย
ไม่ต้องก็ได้
เอาไป อ่าอย่างเช่นคุณมี บล็อก diamond อยู่ครับเฮ้ยมีเสียงไม่อะไร เออได้แหละ เช่นคุณมีบล็อก diamond อยู่ครับ เอาเช่นคุณมีบล็อก diamond ครับ แล้วคุณโดน slime ฆ่าอย่างเงี้ยแบบ อย่างเช่นคุณโดน slime ฆ่าเอื้อเอื้อ เอื้อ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 ของตกมันก็น่าเสียดายใช่ไหมครับ แต่มีวิธีครับก็คือการไปเอาของ ของอยู่ไหนวะ ของของของ ของอ่ะของ ครับ โดนดาบมาด้วย ก็ เสียงก็เบาปะ
พูดดังๆดิ
ก็ อย่างที่คุณมีบล็อก diamond อย่างเงี้ย มันตกตกน่าเสียดายอ่ะ กับ game mode ก็ มีวิธีครับก็คือ game rule ครับเฮ้ย โอ้ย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 ครับ ขอขออนุญาตนะครับ เออ อยากก็ game rule ครับ เนี่ยเกม G A M E R U L E ครับ game rule ครับ ก็จะเห็นว่ามันมีอะไรขึ้นเต็มไปหมดครับอย่าไปสนครับ ต้อง ครับ ต้อง K E E E ครับแล้วก็ ตัว I ตัวใหญ่ครับ I N เฮ้ย N N ครับ โอ้ย ครับ Inventory ครับ ก็จะเห็นค่าปรับเป็น false อยู่นะครับก็ ให้เราเขียนเป็น true ครับ T R U E ครับปรับเป็น true ก็ ดูครับถ้าเกิดคุณคิวครับ K I L L ครับก็คิวอ่ะของก็ไม่ตกใช่ไหมครับ ก็เป็นอย่างที่คิดนะครับก็ เยก็ดีใจที่สุดของไม่ตกครับก็มีแค่นี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย